สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้หลังจากเลิกงาน ห้าโมงแลง มีโอกาสได้มา เที่ยวชมบ้าน ที่เพิ่นเข้าร่วมโครงการ หน้าบ้านสวย หลังบ้านสวนตามโครงการขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนเมือง บ้านแม่วงเดือนศรีพะลม บ้านโนนม่วงใต้ ตำบลโนนเมือง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ที่เพิ่นประสบความสำเร็จ โครงการหน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน มาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
นี่นี่นี่
หน่วยนี้มันจะบ่สองโล สองโล
มันไม่น้อยเด้อนี่นี่ นี่ ไม่ได้บ้านหน่อยต้องบอกข้าวโอ้ยบอกม่วง
ม่วงหรือมะพร้าว
ข้าวบอกม่วงเออข้าว เกี่ยวกับเสียมแกมาเที่ยวกับสองงานเลยสิว่าของเด้อนี่ เองว่าเออ ขึ้นเครื่องสูงมากก็เสียวใส่เครื่อง มากของม่วงตำอย่ามันหกก็เมียงพวกใหม่
ให้มันสูงให้ท้องพื้นมันโล่ง
อ่าให้ลมผ่านเข้าไปนะ
ให้ลมผ่านลอดใต้
อ่าให้ลมผ่าน
ทางเทิงเป็นห่ม
เฮ้ย
ใส่ข้างหลังก็ได้ดอกข้างหน้าก็ค่าอุปกรณ์
ประกอบการสร้าง
รถผ่านโล่งไปสิ